มาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่ เก้า เมษายนนะครับเป็นวันเกิดครบรอบ สามสิบหก ปีของอสมทครับ
ซึ่งเมื่อเช้านะคะช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะก็มีผู้บริหารทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะรวมถึงคนบันเทิงค่ะก็ร่วมเดินทางมาแสดงความยินดีกับเรามากมายทีเดียวค่ะ
อสมทเปิดบ้านต้อนรับเหล่าคนบันเทิงผู้บริหารทั้งภาครัฐและเอกชนที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีในวาระครบรอบ สามสิบหก ปีอสมทในวันนี้ค่ะโดยมีดรอเนกเพิ่มวงเสนีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทอสมทจำกัดมหาชนเป็นประธานประกอบพิธีสงฆ์และทำบุญเลี้ยงพระเพื่อความเป็นสิริมงคลขององค์กรและพนักงานโดยในการมาร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้นะคะเหล่าผู้บริหารและคนบันเทิงได้ร่วมกันบริจาคเงินให้กับอสมทเพื่อนำไปมอบให้กับวัดป่าห้วยกุ่มจังหวัดชัยภูมิเพื่อสมทบทุนให้กับโรงพยาบาลชัยภูมิเพื่อนำไปสร้างอาคารผู้ป่วยต่อไปค่ะทั้งนี้ดรอเนกเพิ่มวงเสนีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บมจอสมทยังยืนยันความพร้อมในการเปลี่ยนผ่านโทรทัศน์ระบบอนาล็อกสู่ระบบดิจิทัลที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ด้วยละค่ะ
แข็งแกร่งกว่าเดิมเพราะว่าเราจะมีระบบดิจิตอลเข้ามานะครับโทรทัศน์ดิจิตอลแล้วก็เราจะมีพันธมิตรทางด้านเนื้อหาพันธมิตรทางด้านเครือข่าย นะครับแล้วก็มีพันธมิตรทางด้านสื่อทีวีสาธารณะที่จะมาอยู่กับเราหลายช่องด้วยกันนะครับอันนี้ก็คิดว่าเป็นมิติใหม่ของอสมท
ส่วนคนบันเทิงที่เดินทางมาร่วมยินดีในวาระครบรอบ สามสิบหก ปีอสมทนะคะก็มีทั้งผู้บริหารจากบริษัทกันตนายุวดีบุญครองผู้บริหารบริษัท H Plus Channel ศิลปินแห่งชาติเศรษฐาศิระฉายาเจี๊ยบโสภินภาและอ้อมพิยดาสองสาวพิธีกรจากรายการวันดีๆกับเจี๊ยบอ้อมศิลปินจากค่าย อาร์ เอส ศิลปิน เอ เอฟ และปัญญานิรันดร์กุลผู้บริหาร Workpoint ด้วยค่ะ
สามสิบหก ปีของอสมท ก็เติบโต เจริญรุ่งเรืองมาคู่กับประชาชนคนไทยแล้วก็บริษัท Workpoint ด้วยนะฮะก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอให้เติบโตต่อๆไปยิ่งยิ่งขึ้นนะฮะ
ก็ขอให้เป็นสถานีที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ทำงานเพื่อประชาชนคนไทย ให้ความรู้ให้ความบันเทิงนะครับให้สาระกับประชาชนคนไทยไปโดยตลอด
ต้องขอแสดงความยินดีนะครับและขอถือโอกาสนี้อวยพรให้อสมทนะครับจงเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็อยู่เป็นสื่อที่สร้างสรรค์สังคมคู่กับประเทศไทยตลอดไปครับ
ก็อยากให้อสมทเป็นสื่อที่เป็นที่หวังของประชาชนแล้วก็นำสิ่งที่ดีนำเสนอเหมือนทุกวันนี้ค่ะ
ดีใจมากๆที่ได้มามีส่วนร่วมอยู่กับช่องเก้าตอนที่อายุสามสิบหกเท่ากับเราด้วย
เราเองนะคะถือเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในช่องเก้านะคะก็จะทำรายการดีๆให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
ช่องเก้าก็เติบโตแล้วก็พัฒนาทุกปีนะครับก็อยากให้ อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆแล้วก็สร้างสรรค์งานดีๆให้กับผู้ชมทั่วประเทศ
ก็ขอให้เรตติ้งทุกๆรายการพุ่งๆเลยค่ะทำรายการดีๆอย่างนี้ต่อไปนานๆนะคะ
ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอให้โบนัสขึ้นพุ่งกระฉูดเลยนะ
ก้าวต่อไปในสิ่งที่หมายเลยนะครับแล้วก็ผลิตรายการอย่างที่คุณหนุ่มบอกนะครับสนุกสนานให้กับคนคนไทยได้ดูกันตลอดไปนะครับ
ครับ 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 ครับ
ขอให้พี่ๆนะคะมีความสุขมากๆทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะคะแล้วก็ขอให้แฟนๆแบบว่าชาวไทย ติดตามนะคะทุกรายการเลยของทางช่องเก้าของเรานะคะ
ขอให้ช่องเก้าเนี่ยอยู่คู่กับเมืองไทยไปนานๆนะคะ เกาะเรตติ้งของคนไทยให้กระฉูดเลยค่ะ
บมจ.อสมทได้เริ่มจัดตั้งขึ้นในสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม โดยจัดตั้งเป็นบริษัทไทยโทรทัศน์จำกัดเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ต่อมาในรัฐบาลสมัยนายธานินทร์ไกรวิเชียรจึงได้มีมติให้ยุบเลิกกิจการ และได้มีการจัดตั้งองค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทยในวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยมีวัตถุประสงค์ให้ประกอบกิจการสื่อสารมวลชน และกิจการอื่นที่เกี่ยวข้องหรือต่อเนื่องหรือใกล้เคียงกับกิจการสื่อสารมวลชนทั้งภายในและภายนอกราชอาณาจักรค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ร่วมเดินทางนะคะ มาแสดงความยินดีกับเรานะคะอสมททุกๆท่านเลยค่ะ
ครับ และแน่นอนนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามเรามาตลอดนะครับ
ค่ะ